Ya,
อ๋อ ปิดลมอะ เป็นผึ้งนะครับ ไม่ใช่แมลงวัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ปุโระอะไร
Pulut kayu.
ฮะ
Pulut kayu.
ปุโระกายอนะ ปุโระกายอ อ่า ผึ้งผึ้ง
ระวังต่อยมือ
ต่อยด้วยเหรอ
ต่อย
เหรอ ปุโระกายอ ครับ ก็ ฝ่าดงผึ้งซื้อมานะครับ ข้าวเหนียวสังขยา เรียกปุโรกายอนะฮะ ปุโรกายอ ก็ เป็นข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็สังขยาเนี่ยราดลงไปข้างหน้าเลย แล้วมันก็ แข็งตัวอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ใช่ข้าวเหนียวโปะสังขยาธรรมดานะ มีความพิสดารอยู่ครับ แล้วก็ นี่ครับดูเห็นชัดๆเลย นะฮะ สังเกตว่า นี่ครับ นี่จะประสานเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เพราะเขาราดอยู่ข้างบน ไม่ใช่เอามาโปะนะ นี่เป็นข้าวเหนียว เราก็สังขยาเลยครับ ผมซื้อมาสองเจ้าขายห่อละสิบบาทนะครับ ในตลาด ลักษณะคล้ายๆกัน จริง อืม สังขยา อืม หอมครับ หอมกลิ่นไหม้ หอมหวาน อาจจะไม่นิ่มเท่าไหร่ แต่ว่า ความหอมนี่ใช้ได้เลยครับ กินฝั่งข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวเป็นเนื้อแน่นนะ ไม่ใช่เนื้อหลวม อันนี้แน่นทั้งสังขยา แล้วแน่นทั้งข้าวเหนียว ก็เข้ากันอร่อยดีครับ ข้าวเหนียวจะจืดกว่าข้าวเหนียวมูนทั่วไป อร่อยครับ ปุโระกะยอ สิบบาทครับผม ที่ปัตตานีฮะ อยู่ที่ซื้อจากตลาดเทพวิวัฒน์หนึ่ง นะครับ ก็มานั่งกินตรงร้านก๋วยเตี๋ยว ปัตตานีครับผม สวัสดีครับ